สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องเรานะอันนี้ก็คือคันที่ติดค้างกันอยู่นะครับจากทริปจีนนะครับวันนี้เพิ่งได้มีโอกาสรีวิวนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโควิดนะเราก็มาดูกันนะครับว่าอันนี้ชุดเกียร์อะไรใช้จริงหมดนะครับที่วิ่งกันไปเป็นพันโลเนี่ยก็คือใช้ชุดนี้เลยนะครับที่เดินทางข้ามประเทศกันบ่อยๆเดี๋ยวจะดูกันเป็นส่วนๆนะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยขอขอบคุณพี่ปุ้ยนะครับที่ยกคันนี้ขึ้นมาที่เชียงใหม่นะครับพร้อมเนี่ยมาถ่ายกันอีกกล้องหนึ่งนะครับจะได้เห็นกันชัดๆด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ชุดแฮนด์ไปเลยนะครับชุดแฮนด์อันนี้นะครับก็จะมาจาก Ecotech นะครับสามารถปรับได้นะครับมีหกเหลี่ยมปรับตรงนี้นะปรับสามารถปรับเข้าออกได้เขาควายเนี่ยก็ยกขึ้นลงได้นะครับปรับยิบปรับย่อยอะไรได้หมดนะครับเพราะว่า พี่ปุ้ยเนี่ยได้ลองมาหลายตัวแล้วนะครับทั้งแฮนด์ butterfly ทั้งแฮนด์ยกธรรมดานะครับ 3-4 ตัวที่เรามีเก็บไว้นะครับเอามาลอง test ผลสุดท้ายก็ มาจบที่แฮนด์ตัวนี้นะครับว่ามันปรับได้แล้วก็พับเก็บได้เวลาขนย้ายอะไรสะดวกนะครับ แล้วก็ทำการต่อซางคอขึ้นมานะครับตรงนี้เพราะว่าของเดิมมันสั้นประมาณเท่านี้นะครับเราก็เลยต่อซางคอชุดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่แฮนด์จากเศษเหลือๆของเรานะครับว่าเรามีคอแฮนด์เก่าแล้วก็มีแฮนด์เก่าๆอยู่อันนึงเราก็เลยมาตัดนะครับทำบาร์ทำให้เรา save ตังค์ไปได้นะครับเหมือนที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ระบบเกียร์ที่ใช้นะครับก็จะเป็น9 speed นะครับเป็น Deore รุ่นเก่านะครับนี่นะครับที่ตัว shifter นะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้ดูนะมือเบรกก็เป็น Avid นะครับธรรมดาเลยนะครับลงไปที่ระบบเบรกที่เป็นเคเบิลนะครับ คราวนี้ถ้วยคอก็เป็น standard นะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับส่วนต่อมาอันนี้ก็เป็นนะครับแท่นยึดไฟหน้านะครับเพราะว่าตัวนี้ใช้ rack ของ Tubus นะครับ รุ่น Duo นะครับเดี๋ยวเราจะมี trick ในการเจาะให้นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลยเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าเจาะจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้พอติดไฟปุ๊บไฟก็จะยิงไปด้านนี้นะครับก็สามารถติดได้ทั้งไฟ Cat Eye ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ก็สามารถปรับความสูงได้นะครับเนี่ย มันก็จะยืดปรับ ตามที่เราต้องการนะครับ เพราะไม่งั้นบางทีเนี่ยถ้าเอาสั้นเข้าไปเนี่ยมันติดยางนะครับเราก็เลยต้องหันมาหน้าหน่อยเพื่อที่จะให้ไฟมันเกินออกมาเวลาใช้ก็ค่อนข้างสะดวกส่วนต่อมานะครับยางที่เราเลือกใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Schwalbe เหมือนเดิมรุ่น Plus Tour นะครับ ในยุคตอนนี้เนี่ยยางตัวนี้หาค่อนข้างยากแทบจะขาดตลาดไปแล้วนะครับ ก็มีเลเวลกันหนามอะไรเหมือนที่เราเคยรีวิวไปในคันก่อนๆนะครับก็ เอากันที่สุดเท่าที่กันได้นะครับเพราะว่าไม่อยากปะยางกลางทางนะครับมันเสียเวลา มาด้วยขอบวงล้อนะครับ Anda 30นะครับเป็น Heavy Duty นะครับก็คือรับน้ำหนักได้สูงสุดละเป็น100 โลนะครับ ดุมหน้าที่ใช้นะครับเราใช้แค่ Deore นะครับ เราก็ไม่ได้มีสเปคอะไรที่มันนอกเหนือไปจากนั้นอะแดปเตอร์เมาส์ของกระเป๋าหน้าคู่นี้นะครับมันก็จะเป็นของ Ortlieb นะครับ ยกชุดมาแล้วก็มีกุญแจล็อกได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ล็อกกันเพราะส่วนใหญ่ก็ไปถึงที่ปุ๊บก็ปลด ออกก็เลยกุญแจนี่ก็ไม่ค่อยมีความหมายสักเท่าไหร่ยกเว้นเราจอดแช่ยาวๆแล้วก็เดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต เราเลยต้องล็อกกระเป๋าติดไว้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ถอดสะพายเพราะทั้งกล้องทั้งเงินอะไรเงี้ยเบ็ดเตล็ดเราจะอยู่ในกระเป๋าหน้าส่วนใหญ่ มาที่เฟรมนะครับอันนี้ก็เป็นเฟรมที่ออกมานานแล้วนะครับของตระกูล WINDSPEED นะครับก็เป็นเหล็ก chromoly 4130 นะครับ ก็จะมีรหัสอยู่ตรงช่วงเนี้ยนะครับของตัวเฟรม chromoly อันนี้เป็นไซส์430มิลลิเมตรหรือที่เราเรียกกันว่าไซส์43นะครับ ก็จะมีจุดยึด พอเพียงจริงๆนะครับก็คือมีกระติกน้ำ2อันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ยึดสูบนะครับอันนี้ก็คือจุดยึดสูบไม่ใช่กระติกน้ำนะครับกระติกน้ำติดไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเจาะตรงนี้ให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งว่าเราจะเพิ่มกระติกน้ำนะครับเพราะว่าครั้งที่เราใช้วิธียึดแคมป์นะครับครั้งนี้เราจะเจาะแล้วก็เอาถาวรแล้วเพราะใช้แน่นอนเอาไว้ใส่แทงน้ำมันตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ส่วนต่อมาตรงนี้นะครับบันไดธรรมดาเลยแถมมาจากรถนะครับ ขาจานนะครับเกรดเดียวกับพวก Alivio นะครับอันนี้ ก็เป็นขาจาน standard นะครับขนาดใบ 44 นะครับ30 กว่าประมาณ 32ไงเนี่ยถ้าผิดขออภัยแล้วก็เล็กสุดที่ 22 นะครับ เป็นขาจานกระโหลกเหลี่ยมนะครับอันนี้เราเรียกขาจานกระโหลกเหลี่ยมเดี๋ยวเราอัปเกรดยังไงเดี๋ยวเราจะรายงานความคืบหน้า สับจานหน้านี่นะครับก็เป็น Deore รุ่นเก่านะครับ LX นะครับรหัสตั้งแต่ LX ละ ส่วนต่อมาที่มีก็คือพันโซ่ลักษณะนี้นะครับเพราะมันถอดซักกลางทางได้นะครับแล้วเราก็เก็บนี่นะครับ เป็น trick นะดูได้นะ เก็บซี่ล้อนะครับสำหรับคนมีเอา cable tie พันไว้นะครับแล้วก็เอากันกระแทกมากันอีกทีหนึ่งกันว่าโซ่ขาดแล้วไปตี เข้ากับซี่ลวด นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นตีนผีหลังนะครับ ของ Deore 9 speed นะครับโดยการต่อ drop out ให้ drop ลงมาอีกนะครับเพื่อรองรับเฟืองขนาด 42 ช่วงนี้ก็จะเป็น 12 42 นะครับเอาไว้ขึ้นเขา โดยส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าเขามันชันมากนะครับทาง เวียดนามทาง จีนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เวียดนามเนี่ยชันมากกับลาวเลยขึ้นไปถึง 42 แต่ต้องต่อขาตรงนี้นะครับถ้าไม่ต่อนี่ไม่ถึงนะก็คือขาเนี่ยมันจะไม่ทิ้งลงมามากนะครับ มันก็จะไปติดเวลาวิ่งมันก็จะดังแกกแกกนะครับตะแกรงท้ายก็เลือกใช้เป็นของ Two Peak นะครับ รุ่นนี้นะครับ Support Disc Brake เพราะว่า Disc Brake อันนี้อยู่ด้านบนมันจะทำให้ขามันติดนะครับมันก็เลยจะต้องดามชุดนี้ออกมานะครับก็เป็นอลูมิเนียม อีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่แต่เขาเชื่อมมาเป็นชิ้นเดียวเลยมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับชุดนี้นะ เนี่ยก็คือจะหลบดิสเบรกละ ก็คือทำให้เวลาดิสเบรกอยู่ตรงนี้ปุ๊บมัน service ซ่อมได้กลางทาง ชุดดิสเบรกก็ยังคงความเป็นเคเบิลอยู่นะครับ อันนี้เป็นของโรงงานจำชื่อไม่ได้จริงๆนะอันนี้ต้องขออภัยก็เป็นเคเบิลธรรมดานะครับเราไม่ใช้น้ำมันเพราะว่าตัดปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงกลางทางนะครับก็ใครมีอะไรก็ใช้กันไปนะครับส่วนใบดิสที่เราเลือกใช้เนี่ยนะครับเราเลือกเป็นแบบ6รูนะครับเราจะไม่เลือกเป็นแบบ center lock เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือกลางทางเราขี้เกียจพกเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเป็น center lock เนี่ยมันจะต้อง เวลาถอดออกมาเนี่ยมันต้องมีลูกบล็อกของมันนะครับแต่ก็คือลูกบล็อกเดียวกับถอดฟันเฟืองนะครับถ้าถามว่าถอดได้ไหมก็ถอดได้แต่เดี๋ยวนี้ มาตรฐานเขาเปลี่ยนเป็นตัวถอดกระโหลกหน้านี่แล้วนะครับเอาไปถอดใบดิสก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับในรุ่นใหม่ เรามาดูกันที่ไฟท้ายต่อนะครับอันนี้เราก็ติดตัวสะท้อนแสงนะครับของ Busch and Muller นะครับเพิ่มเพราะว่าจังหวะบางทีในตอนขนย้ายหรือขับเนี่ยนะครับอันนี้ก็ cat eye นะตัวล่างเราก็สามารถถอดออกได้แล้วก็จะเหลือแต่แถบสะท้อนแสงนะครับติดไว้ พอเราคลิปเข้าไปของไฟท้ายก็เป็น cat eye เพราะคันนี้ไม่ได้ใช้ไฟไดนาโมนะครับใช้ดุมธรรมดามันก็จะเป็นอย่างนี้มี2 step นะครับอันนี้ก็เปิดไปใส่ถ่านธรรมดานะครับเราก็ไม่ได้ใช้ถ่านชาร์จนะครับก็ ใช้กันได้ตลอดทริปเนี่ยผม ไม่ได้เปลี่ยนกันเลยนะ <laughs> ก็คือมีถ่าน2ก้อนเนี่ยก็ run ประมาณ45วันเนี่ยก็จบนะครับถ้าหมดก็ไปซื้อเอากลางทางนะครับ ไม่ต้องแบกตั้งแต่เมืองไทยยันไปต่างประเทศนะครับเพราะถ่านมีขายทั่วโลกนะครับไซส์เดียวกัน3A บังโคลนที่เราเลือกใช้นะครับก็เป็นบังโคลนของวินซิตานะครับอันนี้ก็คือปกติเนี่ยเราต้องตัดหางหลังออกอีกนะครับอันนี้เรายังหาระยะก่อนเผื่อไอ้นู่นไอ้นี่อะไรตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดให้มันสั้นลงนะครับเพราะว่าเวลาขนส่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวไปขูดขานะครับเดี๋ยวเราจะตัดออก มาดูกันต่อนะครับในส่วนบนนะครับก็เป็นเบาะ Brooks นะครับรุ่น Fire Special เป็นแบบสปริงนะครับก็ พูดง่ายงานนั้นก็ใส่ปุ๊บนะครับไม่มี burn เอาไป burn กลางทางเลยนะครับก็โอเค ต้องถามความรู้สึกของเจ้าของอีกทีว่า happy ไหมกับตัวนี้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่มี complain อะไรนะครับว่ามันนั่งไม่สบายอะไรยังไงเพียงแต่ช่วง500โลแรกของ Brooks เนี่ยมันอาจจะทรมานหน่อย ถ้าผ่านจุดนั้นไปได้ก็จะรู้อีกทีแล้วว่ามันใช่เบาะของเราไหมไม่ใช่ว่า Brooks แล้วมันต้องนั่งสบายสำหรับทุกคนนะครับแล้วแต่ก้นกบของแต่ละคนเลยนะของใครของมันนะครับอันนี้ แล้วแต่เลือกรุ่นนี้ก็จะมีสปริงนะครับเวลา ขับไปเนี่ยมันอาจจะมีเสียงออดแอดออดแอดบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะมันก็มีวิธีอาจจะเอา สายยางเนี่ยมาพันรอบนะครับเพื่อลดเสียงนะครับส่วนใครน้ำหนักเยอะๆเนี่ยแบบ 70-80 up เนี่ยผมแนะนำนะครับว่ามันค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าน้ำหนักเบาๆอย่างผมเนี่ย60โลอะไรอย่างเงี้ยหรือ50กว่าโลเงี้ยมันมีสปริงไปก็ มันแทบไม่ช่วยครับมันก็เหมือนปกติหนักซะเปล่าๆนะครับอันนี้ก็เลือกดูเอา ส่วนหลักอานนี่ก็ธรรมดานะครับ ไม่ต้องจริง ๆ แล้วหลักอานไม่ต้องมียี่ห้อก็ได้นะครับเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับเราเลือกเป็นหลักอานเยื้องหลังนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเยื้องมาด้านหลัง บางคนก็จะใช้หลักอานตรง อันนี้ก็แล้วแต่ช่วงขาของแต่ละคนนะคือช่วง cockpit ตรงเนี้ยนะครับ คือจะเลือกให้มันเยื้องมาข้างหลังคือเพิ่มห้องนะครับเพราะช่วงขาช่วงเข่าไม่ได้ หรือว่าจะเอาหลักอานตรงอันนี้ไม่มีแล้วแต่บุคคลเลย เราก็ยังเลือกใช้เป็นหลักอานปลดเร็วนะครับ เพราะว่ามาจากการขนย้ายรถบ่อยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะเอาขึ้นรถทัวร์ขึ้นเรือขึ้นรถเพื่อจะ ย้ายที่เนี่ยเราต้องเร็ว เพราะว่าเราเคยเจอมาแล้วว่าเรามีเวลาแค่ 3 นาที 5 นาทีเนี่ยต้องถอดทั้งคันเนี่ยแล้วยัดเข้าไปในใต้ท้องรถทัวร์ให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีโลกสวยนะครับ จังหวะนั้นคือถ้าไม่ทันคือมีรอบเดียวตกรถไปเลยรอวันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่ถอดได้เร็ว มันก็สะดวกแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าคุณไปจอด แล้วคุณหันหลังไป แล้วคุณเดินเข้าไปซื้อของอาจจะมีคนมาปลดแล้วก็ชักออก อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับ ถ้าคุณใช้เป็นหกเหลี่ยมขันปกติก็ได้นะครับ ก็แต่คุณต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าคุณจะไปจอดที่ไหนนะครับ อันนี้นะครับต่อมาเป็นขาตั้งคู่นะครับ ก็ยังใช้แบรนด์เดิมกันอยู่ของ Fisher นะครับ ก็เป็นขาตั้งคู่เก็บด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเตะเก็บให้ดูนะว่า ลักษณะนี้นะครับก็คือเก็บมาปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาอย่างนี้เลย นี่คู่นะครับ จะไม่ถ่างระหว่างล้อนะครับ เวลาใช้ก็ค่อนข้างง่าย อันนี้ไปแล้วนะครับ ลูกยาง กลางทางปุ๊บเวลาใช้ปุ๊บมันก็จะกางขามานะครับ ของ Fisher ก็จะมีลูกยางมาให้นะครับ ในตรงนี้กันเฟรมบี้นะครับ ครบชุด มาให้เลย ส่วนใครมีไม่มีฐานคันนี้ก็ไม่มีฐานยึดนะครับ ก็เลยต้องใช้ค่อมบนลักษณะนี้แล้วก็ร้อยน็อตผ่านลงไป แต่ถ้าใครมีแป้น เฟรมที่ออกแบบมาสำหรับยึดขาตั้งชุดข้างบนนี้ก็จะหายไปก็ร้อยน็อตผ่านเพจของตัวถังได้เลยนะครับ อันนี้เวลาขันต้องระวังนะว่าเฟรมมันจะบี้ลงไปนะ ก่อนที่เราจะไปดูการอัปเกรดกันนะครับ เรามาขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ อาจจะตกหล่นไปหน่อยแล้วว่า rack ตัวนี้นะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ เพราะว่า rack ตัวเดิมเนี่ยมันล้มนะครับ จอดล้มอะไรเงี้ยมันบิดเบี้ยวไป เราก็เลยหา rack คู่บุญบารมีอันใหม่นะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวจะถ่ายกันต่อไปเลยนะว่าวิธีเจาะนะครับ มันเจาะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าการอัปเกรดนะครับ ที่เราจะอัพเนี่ยมันอัพเพื่ออะไรนะครับ จากเดิมที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ทั้งคันเนี่ยนะครับ แล้วมาดูที่ตรงนี้ต่อเนาะว่าเราจะอัพแล้วเนี่ยมันมีผลอะไรบ้าง หรือไม่มีผลอะไรเลยนะครับ แล้วทำไมเราต้องอัพ เรามาดูกันนะครับ เริ่มที่จานเลย อันนี้เป็นตัวแทนนะ แต่เหมือนกันนะครับ ระบบเดียวกันกับไอ้ที่คันที่ใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็นกระโหลกเหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับ กระโหลกเหลี่ยมเนี่ย อันนี้คือกระโหลกเหลี่ยมเหลี่ยมทำไมก็คือเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ของด้านหน้าปุ๊บวิธีใส่ก็คือตัวนี้จะอยู่ที่ตัวจานนะครับ ร้อยเข้าไปแล้วก็เอาตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับทำไมเราถึงอัปเกรดมาเป็นกระโหลกกลวงในลักษณะนี้นะครับ นี่นะกระโหลกกลวงนะครับ กระโหลกกลวงเนี่ยตอนนี้มันเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทำให้เราเนี่ย หาอะไรได้ง่ายนะครับในต่างประเทศเท่าที่เราขี่กันตอนนี้กระโหลกกลวงจะมีขายนะครับโดยการที่ว่ามันจะมีชิมนะครับก็คือแผ่น พลาสติกตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองไม่ว่าคุณจะกระโหลกขนาดไหนนะครับสามารถที่จะใส่ได้แน่นอนไม่ว่าจะกว้างจะยาวถึงคุณจะเออสุดขีดพกไปด้วยยังไงก็ใส่รถเราและรถเพื่อนได้แน่นอนนะครับถ้าเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับก็คือในลักษณะนี้นะครับเบาๆกระโหลกจานก็จะต่างกันนะครับในมาตรฐานจานเก่ากับจานใหม่ นี่นะครับอันนี้คือจานเก่านะครับเป็นแบบนี้ นะครับแล้วเสียบเข้าไปที่ตัวกระโหลกแต่อันใหม่ที่เขาเรียกกระโหลกกวงเนี่ยเพราะแบบนี้นะครับเวลามองเข้ามาเนี่ยไม่รู้เห็นป่ะนะเนี่ยนะ นี่ มันก็จะมองทะลุเข้ามาได้ วิธีใช้ก็ต่างกันนะครับอันนี้คือติดกระโหลกเข้าไปก่อนลูกปืนซ้ายขวานะครับ แยกกันอย่างนี้นะ แล้วก็ขาจานก็สอดผ่านในลักษณะนี้นะครับ ขาจานอีกฝั่งก็อยู่อย่างนี้เลยสาเหตุที่ทำไมเราเลือกขาจานระบบนี้มาเพราะว่า เกี่ยวกับการซ่อม service ดูแลกลางทางไม่งั้นคุณจะต้องพกลูกบล็อกเบอร์ขนาดนี้เลยนะครับติดไปด้วยนะน้ำหนักนี่มีนะคราวนี้ถ้าต่างคนต่างใช้ไม่ใช่มาตรฐานเดียวกันปุ๊บเนี่ย อันนี้สำหรับถอดกระโหลกกวงผมต้องแบกไป2อันนะครับแต่คราวนี้เราตัดสินใจว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนกันไปให้หมดนะครับให้เป็นมาตรฐานใหม่ไปเลยก็คือใช้ตัวนี้ตัวเดียวทั้งทริปจะไปกันกี่คนก็ พกอันนี้นะครับถอดได้หมดทุกคัน แล้วเราจะมีปัญหาเรื่องเวลาเราขี่ไปเนี่ยแล้วโคลนมันจับจานเยอะนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยพวกนี้ใช้แค่หกเหลี่ยมขันนะครับซึ่งเราต้องพกไปอยู่แล้วเนี่ย ใช้หกเหลี่ยมขันปุ๊บเราก็สามารถถอดจานพวกนี้ออกมาล้างข้างนอกได้เลย ล้างใบล้างสิ่งสกปรกทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายมันเร็วเราจะได้มีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยเปลี่ยนส่วนนี้อัปเกรดแค่ขาจานนะครับรุ่นเก่าของ Deore นะครับมือ2นะครับที่เพื่อนๆอะไร ขายต่อกันมานะครับก็เป็นความยาวขนาด170นะครับก็จะดูจากตรงนี้นะ170นะ ก็แล้วแต่ความสูงของคน อันนี้จบไปนะเรื่องขาจานนะ ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ แต่นะครับใบจานเรายังคงเดิมนะครับอัตราทดก็เป็น44 30 กว่านะครับที่ติดมากับรถนะครับแล้วก็ใบเล็กสุด22ส่วนใหญ่จะชอบถามกันเรื่องเกียร์นะครับ ก็จะย้ายใบอนุมาใส่อันนี้นะครับแค่นั้นเองเพราะว่าอยากได้มาตรฐานใหม่คือกระโหลก กลวงนะครับแค่นั้นไม่ได้ปั่นเร็วขึ้นนะหรือดีขึ้นแค่ service ง่ายขึ้นแค่นั้นเองสะดวกต่อมานะครับก็จะเป็น shifter นะครับจากของเดิมที่เราเคยใช้ Deore เนี่ยตอนนี้ก็คือมีมือ2ขายกันอยู่ก็เป็นถ้าเทียบก็คือ Shimano XT นะครับก็คือ shift แล้ว แม่นยำขึ้นถ้าถามว่า มันเกี่ยวไหมทำไมโอ้โหมันต้อง shift ระดับนี้เลยบอกไม่เกี่ยวก็เนี่ยครับ Deore ก็ไปมาแล้วเพียงแต่ว่าเนี่ย พอดีเขาขายถูกก็เลยซื้อแค่นั้นเองนะครับก็ ใช้ของเดิมได้ไหมได้นะครับ แต่ทัวร์พี่ปุ้ยเนี่ยเจ้าของเนี่ย ไม่ได้อยากอัปเกรดเกียร์ไปถึง10 11 12อะไรเงี้ยก็อยากอยู่แค่9พอดีก็ขายมาก็เลยซื้อแค่นั้นนะครับไม่มีอะไร ตีนผีก็เปลี่ยนเป็น XT เพราะมันมาพร้อมกันนะครับเป็นชุดนะฮะก็ พอละเนี่ยนะครับสุดที่ XT ไปถึง XTR เลยก็คือพอนะครับแค่นี้นี่ก็คือชุดที่เราจะอัปเกรดในตอนต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะก็อยากจะฝากไว้เลยว่า ไม่ต้องเหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับรถอะไรก็ขี่ได้นะฮะก็คือไปเท่าที่เรามีนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ย ไม่ว่าคุณจะรถดีกว่าเพื่อนหรือน้อยกว่าเพื่อนนะครับแพงหรือถูกผลสุดท้ายเนี่ยเวลาเหนื่อยมันก็รอกันอยู่ดีนะครับไม่ได้มีผลตรรกะเลยว่ามันจะเร็วกว่าดีกว่ามันแค่เวลายกขึ้นหลังคาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเบากว่าหน่อย นะครับเวลาขึ้นเครื่องเนี่ย อะไรที่เบามันก็จ่ายตังค์น้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ส่วนของใครเนี่ยที่ขี่ในไทยหรือว่า ส่วนใหญ่จะขึ้นรถบัสรถไฟเนี่ยก็ไม่ต้องมาถึงขนาดนี้ก็ได้มันเปลืองตังค์นะครับไม่ต้องโอ้โหกวีกวาด มันต้องเป็น X ทง XT อะไรเงี้ยนะครับต้องเป็นเกรดนี้มันจะขี่ไม่ได้กันเนี่ยพิสูจน์ให้ดูแล้วว่าตอนเนี้ยวิ่งใช้กันมาเนี่ยหลายพันโลแล้วเนี่ยก็ใช้แค่เนี้ยนะครับเหมือนที่เราเห็นกันไปที่เรารีวิวกันไป เพราะฉะนั้น เท่าที่มีนะครับ touring คือมันไม่ได้อยู่ที่รถนะมันอยู่ที่คนนะว่าคนจะไปได้ไหมเอาตัวรอดยังไงนะรถมันแค่เป็นองค์ประกอบนะครับมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยว่าเราจะพาตัวเราเนี่ยข้ามขีดจำกัดของเราไปได้ไหมนะครับกับความสนุกของทริปนะครับรถก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับถ้าคนมันไม่มีแรงต่อให้รถเทพขนาดไหนมันก็ไปไม่ได้พบกันใหม่คลิปหน้าสุดท้ายก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปรีวิวนี่เลยนะครับเจาะ rack เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเจาะแล้วมันทำยังไงใช้เครื่องมืออะไรกันบ้างนะครับ วันนี้สวัสดีครับ